ว่าไงครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
สวัสดีครับ
อีกโอร้อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ยูสันดีค่ะ
ชื่ออะไรนะจดชื่อ
แสนดีค่ะ
น้องแสนดีนะครับพี่ขอจดชื่อไว้ก่อนนะ
ค่ะ
เฮ้ยพอ บอกมาเลิกส่งก่อนดีน้อง
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เลิกส่งได้แล้วค่ะ
เจี๊ยบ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 
น้องแสนดีโอ้
โอ้ย
พอ น้องแสนดีถ้าเกิดมันยังไม่ไม่เลิกส่งพี่จะเลิกไลฟ์ครับบอกมันเลิกส่งให้หน่อยครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เลิกส่งได้แล้วค่ะเสียงดังเกิน
ถ้าเกิดไม่เลิกส่งพี่จะอะไรครับ
หยุดไลฟ์ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่ว่าจะหยุดไลฟ์แล้วเพราะว่าไม่เลิกส่งนะครับ เก็บเอกสารครับเราจะไปเราไปเราจะไปแจ้งความกันแล้วครับ เดี๋ยวผมให้เวลาคุณไปแจ้งความครับ
เจี๊ยบ
เชิญครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ไปแจ้งความ
เจี๊ยบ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 
เดี๋ยวผมโทรหาตำรวจเองนะครับเราค่อยว่ากันไปแจ้งความก่อนเอาเอกสารไปให้หมดครับ เอาเอกสารไปครับ คือคุณต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับเด็กที่หยาบคายเด็กที่มีมารยาทนะครับเด็กที่รอพ่อแม่ผมเอาให้หมดนะครับโอเคไหมครับท่าน
โอเคค่ะ
โอเคครับ เอาไปอย่างนี้เลยครับไม่ต้องปิดครับไปอย่างนี้เลยครับเจี๊ยบหมดครับเอาไปอย่างนี้เลยครับเชิญครับเชิญครับท่านอันนี้ครับเดี๋ยวผมโทรหาตำรวจนะครับ
นี่นะ จำไว้
อืม ใครที่รอชื่อแม่พี่วันนี้นะครับก็เตรียมตัวไปด้วยนะเพราะพี่ฟ้องจริงนะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบ
โอเคไหม
เจี๊ยบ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 
มีใครรอชื่อแม่พี่บ้างวันนี้
เจี๊ยบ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 
เราได้รอไหม
ไม่ค่ะ
เอาดีๆความจริงพี่จะให้อภัยเราเคยล้อไหม
ความจริงค่ะหนูมาหนูเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์พี่ค่ะ
ดูมาแล้วกี่นาที
ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงมีสาระไหมช่องนี้
เจี๊ยบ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 
ก็ พอมีอยู่ค่ะ
มีสาระไหมช่องนี้มีสาระไหม
มีค่ะ
เยอะไหม
เยอะค่ะ
น้องแสนดี
ค่ะ
พี่หล่อแค่ไหน
เจี๊ยบเจี๊ยบ
มากเลยค่ะ
พี่หล่อแค่ไหน
มากเลยค่ะ
เทียบกับดาราคนไหนได้บ้าง
เอืม เอืม
เทียบกับดาราคนไหนได้บ้าง
หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่ค่อยดูดารา
วงบัตรเทียบได้เปล่า
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เอืม
เจี๊ยบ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 
วงบัตเทียบได้หรือเปล่า
เทียบได้ค่ะเทียบได้
บังคับไหม
ไม่ไม่ไม่
สาบานมา
สาบาน สาบานเลยค่ะ
หลอกกว่าคนไหน
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อืม
เจี๊ยบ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 
ไม่รู้ค่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
หลอกกว่าคนไหน
เจี๊ยบ
หนูไม่ได้ดู
ขออนุญาตจดชื่อครับ ขออนุญาตจดชื่อนะ
จดชื่อใครคะ
จดชื่อเราครับ
จดไว้ทำไมคะขอขออนุญาตถาม
พี่ว่าจะฟ้องเราสองร้อยครับ
ทำไมต้องฟ้องคะ
สองร้อยฟ้องไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เจี๊ยบเจี๊ยบ
หนูไม่มีตังค์หนูมีแค่ร้อยเดียว
หนูมีร้อยเดียวพี่งั้นพี่ฟ้องเราร้อยเดียวครับ
เอิมค่ะ
แต่ว่าเราสามารถบอกให้คนอื่นจ่ายให้เราได้นะครับเผื่อมีคนใจดีลองบอกลองบอกพี่ๆเขาให้จ่ายให้เราหน่อยได้ไหม
จ่ายให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
จ่ายให้เขา
ตังค์
มีไหม
แค่ร้อยเดียวค่ะ
โอเคครับไม่มีใครจ่ายให้นะครับส่วนใหญ่เป็นคนจนมาดูครับไม่เป็นไรครับพี่ไปฟ้องเขาละ โอเคไหม
ค่ะ
พี่ใจดีไหม
ค่ะ อืมก็ใจดีมากเลยค่ะ
ทั้งอะไรทั้งหล่อ
ใช่
ทั้ง
หน้าตาดี
ทั้ง
ใจดี
ทั้ง ทั้ง
มีน้ำใจ
ทั้ง
เฮ่
ทั้ง
เจี๊ยบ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 
เจี๊ยบหนูไม่มีคำจะพูดแล้วค่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
มันหมดแล้ว
พี่ฟ้องเรายี่สิบ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
โอเคค่ะหนูมีอยู่
โอเคครับแต่ว่าพี่จะให้คนอื่นจ่ายแทนเราครับ
โอเคค่ะ
บอกเขาให้จ่ายแทนยี่สิบ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
จ่ายให้หนูหน่อยได้ไหมคะยี่สิบบาทเอง
บอกด้วยว่าห้ามฟ้อง
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
บอกมันเลิกบอกมันเลิกโอ้เลิกส่งดี เลิกส่ง พ่อ
เจี๊ยบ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 
น้องบอกมันหน่อยบอกมันเลิก
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
บอกมันเลิกส่ง
เลิกส่งได้แล้วค่ะ
เจี๊ยบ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 
เขาส่งได้ยังไงอะทำไมหนูไม่เห็น
พอแล้วพอแล้วครับ พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว ถ้ามันยังไม่เลิกส่งพี่จะเลิกไลฟ์มึงส่งมาอีกยี่สิบอันกูเลิกไลฟ์มึงลองดูดิ มึงคิดว่ากูไม่แน่จริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มาหนูคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้มา
คนไหน
คนนี้คนนี้
คนไหน
คนนี้คนนี้คนนี้
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ฟันไอ้ฟันน้ำนมมา
เจี๊ยบเจี๊ยบ
คนนี้จำได้ไหม
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ไอ้ไอ้คนเนี้ย
จำได้ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
เจี๊ยบเจี๊ยบ
จำได้ค่ะ
เอ้ย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
หล่อไหมคนนี้หล่อไหม
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ไม่ไม่
เรากำลังพูดว่าเหมือนตาตุ่มหมาเหรอ เฮ้ยมันหยาบคายไปนะไม่เอาไม่เอาไม่ว่าเขานะ
หนูไม่ได้พูด
เจี๊ยบเจี๊ยบ
คนนี้หน้าเหมือนอะไรใครพี่กับเขาใครหล่อกว่ากัน
พี่
เอาดีลองเทียบกันก่อนลองเทียบกันก่อน
หน้าจอหนูมันมืดเลยค่ะ
หน้าไหนลองเทียบกัน ใครหล่อกว่ากัน
พี่พี่
จริงนะ
เจี๊ยบ
จริง
เราของจริงว่ะ ขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้พี่ขอบคุณเรานะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เอาไว้เจอกันใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะหนู
เจี๊ยบเจี๊ยบ
หนูจะออกไลฟ์แล้วค่ะ
โอเคครับกดหัวใจส้มยัง
อืมไม่ค่ะหนูไม่มีตังค์
โอเคครับแล้วกดติดตามหรือยังง่าย
ๆกดแล้วค่ะกดจริงด้วยค่ะ
ๆกดจริงนะกดที่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะคะ
กดไปที่เท่าไหร่ครับกดไปที่เท่าไหร่
กดวันนี้เลยค่ะ
โอเคครับกดแล้วใช่ไหมเราบอกเพื่อนมากดด้วยไหม
อะไรนะคะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
แล้ว
เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ
เราได้บอกเพื่อนมากดด้วยไหม
อืมหนูไม่มีคนติดตามค่ะหนูมีแค่คนเดียว
ส่งไปให้เพื่อนดูหรือยังคลิปนี้ใครถ้ายังไม่ส่งพี่ก็ฟ้องนะ
ตั้งแต่โน่คนดูเยอะขึ้นรวยขึ้นลืมกำพืชขึ้นลุงจอนเขาน้อยใจแล้วบักหยอง
โอ้ไม่เคยลืมหรอกลุงจอนแต่มึงใคร โอเคครับไปเจอกันใหม่นะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
พี่หล่อมากครับพี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่กูชิโน่
เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบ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 